พรรษาจ้า เอาได้คน
เอาไปเลย ไปเลยไปเลย
เออ ได้พอดีเลยแล้ว
เตะดีแต่ว่า ฮะ รถไฟไปไถหน้าวาง
เบาเนี่ย
ทำบุญเด้อ งานสวยๆตัดไทยมาตรงนี้แน่
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาเว้าหันนี่
ทำบุญทำบุญ
เข้าพรรษา อันนี้ผู้ใหญ่บ้านได้จ้ะผู้ใหญ่บ้านบ้านคอนพึ่งเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
โอ้อันนี้ยังไม่เช้าหอม
เมื่อแรง เอากระจังแห่พระลงมาแล้วเอากระจังอันนั้น มาเวียนเทียน เห็นเบิร์ดสุขุสุคนได้พี่น้อง อันนี้ ถ่ายเอาก่อนมาเก็บเงินได้นี่พี่น้องมีเยอะมีเยอะเห็นได้หน้าคนพวกนี้นะมาเก็บเงิน
เราก็ได้เก็บ
อันนี้คือคนตำมะฮุงกังเวนได้นี่
ตำมะม่วงเหมือน
อันนี้คือคนมาเก็บเงินไปไกลๆเลยคนมาเก็บเงิน ไม่มีเงินจ่าย
ไปนะ
สวัสดีกล้องหน่อยแม่เฮ้ยผู้ซอยก็ได้
สวัสดีจ้า
นั่นนั่นหน่อยแม่ เนี่ยผู้ซอยกับผู้ใหญ่บ้านเห็นไหม เอากันว่างั้น
เอาใส่ต้นขึ้น
อันนี้คือเงินละ50 บาทจ้า
เอาไปเอาน้ำไผ่
ซื้อผ้า อาบน้ำฝนเข้าพรรษา บ้านน้อยๆก็เก็บหลังคาละ50 บาทในมื้อแดงจะลงมาต้มเทียนต้มเทียนถวาย
เพื่อจะต่อยอดกับมาต่อเด้อ
ซื้อเทียนกัน มาเด้อมาเด้อมาต่อยอดเด้อ
ใหญ่เฮามันหลายมันก็ซื้อเทียนน้อยเอา
เอาแม่นั่น ตักบาตรแล้วก็มาเตรียมกินข้าวนำกันจ้าบัดนี้ตักบาตรแล้วเรียบร้อย อาหารหลายอย่างนะจ๊ะเนาะ อาหารมีหลายอย่างนี่อันนี้ละของชอบเลย ต้มหน่อไม้ กับแจ่วปลาเค็มๆมาเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ยแม่บ้านใช้มือหยิบจวดจวดเนาะพี่น้อง นี่เป็นอย่างเนาะ เป็นไร แบบบ้านๆเรา ยามแลงก็เวียนเทียนต่อพี่น้อง ย่าน <coughs> แม่ออกจำศีลไม่ได้กลับบ้านเลยจ้ะ เวียนเทียน6 โมงแลงแล้วจ้ะ ฝนตก เขาก็เลย มันมีสะดวกเนาะธรรมดากับพุ่นทุ่ม2 ทุ่มพุ่นแหละอันนี้มันฝนตก ฝนตกเบิดมือพี่น้องอยู่วัดก็ได้ แม่ออกจำศีลนะเดี๋ยวฟ้อนได้พี่น้อง เดี๋ยวฟ้อนไปได้อันนี้นะ <laughs> ผู้ไลฟ์สดกับไลฟ์ มีแค่นี้แหละจ้ะ หมู่บ้านน้อยเนาะ มีถึง20 คนได้ เท่า จำศีลกันนะมี 11 คนจ้ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านอบต. ผู้ซอยเนาะ มีถึงว่า20 คน ผู้ซอยสองซอยเนาะผู้ชายผู้หญิง เบิ่งนูฟ้ามืดฟ้าครึ้มเวียนเทียนก็ได้ มาเด้อจ้ะมาเอาบุญนำกัน ตักบาตรยามมื้อเช้าแล้วก็ อยู่วัด เอาศีลห้าเนาะจ้ะ ทำบุญ อันนี้ก็ยามมื้อแลงก็มาเวียนเทียนต่อ เวียนเทียนแล้วก็จังได้มาบ้านเนาะ <coughs> คันขึ้นมาแล้วก็ บอกกันว่ามันฝนตกขี้คร้านลงไป ก็เลยว่าเอา ก็เวียนเทียนสักก่อนจ้ะ แห่ เวียนเทียนถวายเทียนถวายพระอาบน้ำฝนนะจ๊ะ มาจ้ามาทำบุญนำกันบ้านน้อยๆจำนี่แหละ บ้านใดเราออก40 หลังคาเนาะ มีกันอยู่แค่นี้แหละ ทำบุญด้วยกัน วันเข้าพรรษา เห็นแล้วก็เบิ่งอันแต่ <coughs> มองปักเทียนเนี่ยพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะฝนตก ธรรมดาก็สิเฮ็ดหานขึ้นมาแม่นบ่เฮ็ดหานปักธูปปักเทียน อันนี้ก็เลยบอกผู้ใหญ่บ้านว่าเอาแบบต้นกล้วยมาวางโลด ฝนตกมันเฮ็ดหยังมันก็ลำบาก ตกแฮงพร้อมเนาะพายุเข้าเนาะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้ะ เข้าพรรษาเนาะของประเพณี ชาวบ้านบ้านเราเนาะ นี่เราออกไปจุดเทียนแล้ว ปักลงมาเพิ่น จ้ะคลิปนี้ก็ ขอไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังเนาะ ขอให้สิ่งไม่ดีก็ขอให้ออกไป เข้าพรรษาแล้วทำบุญ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ร่ำๆรวยๆเฮงๆกันทุกคนเด้อจ้ะ FC พี่ๆน้องๆ